เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ แบบนี้นะ ตามคลิปเลย มาถึงเสร็จปั๊บซ้ายนะครับ ซ้ายเห็นไหมครับ ตรงศาลพระภูมินะ ซ้าย ระวังรถมอเตอร์ไซค์สวนนะครับ เข้ามา เห็นป้ายเลี้ยวขวาสีฟ้าไหมครับ นี่นะครับ เลี้ยวเลย ป้ายสีฟ้านี้นะครับ ริมรั้วจะมีป้ายโฆษณานะครับ เสร็จแล้วซ้ายนะครับ ซ้ายก่อนนะครับ ขับตามมาแบบนี้นะ ต่อด้วยทางนี้เลยครับ ขวาตามมานี่เลย ตามทางมาเลยนะครับ นี้ ทีนี้เราอยู่ลานจอด3แล้วนะครับ ข้างหน้าเรากำลังจะลอดใต้หลังคาใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีลูกค้าเข็นรถเข็นสวนมาบ้างนะครับ ข้างหน้ามีลานจอดอีกลานหนึ่งนะครับ เลี้ยวซ้ายเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้เรียกลานจอด4นะครับ เข้ามาเลย เข้ามาแล้วก็ดูจุดจอดรถตามอัธยาศัยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เรียบร้อยครับอย่างนี้นะครับ สังเกตบ้านสีขาวนะครับ มี จานดาวเทียมสีซีดๆโอเคครับ